บ้าบิ่นมีไส้มาแล้วค่ะ ไส้แน่นๆ แป้งบางๆ ยืดๆ นุ่มๆ บอกเลยค่ะว่าทำง่ายมากและที่สำคัญ คลีนลีนมาก ไม่มีแป้ง ไม่มีไข่ ไปทำกันเลยค่ะ
มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะหมิวก็จะชั่งน้ำสะอาดนะคะ ถ้าท่านไหนอยากได้ความนัวนะคะ ให้เปลี่ยนเป็นนมนะคะ จะเป็นนมอัลมอนด์นมพืชหรือว่านมวัวได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ได้ทำการชั่งของแห้งนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวโอ๊ตนะคะ จะใช้เป็นแบบหยาบเล็กนะคะ หรือว่าแบบละเอียดก็ได้ค่ะ แล้วก็ผงฟู แล้วก็อิริทริทอลก็สามารถเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้ตามชอบเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนผสมเขาให้เข้ากันใช้จานใช้ช้อนที่บ้านนะคะ สามารถทำได้แบบง่ายๆเลยค่ะ ก็คนผสมเขาให้เข้ากันแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เขาเข้ากันจนไม่เห็นเป็นเม็ดแป้งนะคะ แล้วก็พักเขาไว้นะคะ ประมาณ 15 นาทีค่ะ เขาก็จะมีการรัดตัวเนาะ หรือว่าตัวข้าวโอ๊ตกับไซเลียมฮักค่ะ เขาก็จะดูดน้ำ ก็จะมีความเหนียวเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ สูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรแบบไม่มีไข่เลยนะคะ เป็นสูตรวีแกน สูตรเจค่ะ ก็สามารถทำทานได้ท่านไหนไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะ หรือว่าจะเอาไว้ทานในช่วงเทศกาลทานเจเนี่ยก็ได้แบบสบายๆเลยค่ะ นี่เลย น้องก็จะเริ่มเหนียวขึ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหนูจะพักแป้งไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามาทอดพร้อมใส่ไส้กันค่ะ ระหว่างพักแป้งนะคะ เราก็มาทำไส้มันหวานกันเลยค่ะ หมิวได้ทำการต้มมันหวานไว้นะคะ เราก็จะแบ่งมานะคะ แล้วเราก็จะใช้ส้อมนี่แหละค่ะบดเนาะ ใครไม่มีที่บดนะคะ ก็สามารถใช้ส้อมได้นะคะ แล้วก็บดให้เขาเนียนเลยนะคะเนาะ เพื่อว่าเราจะได้ texture แบบเนียนๆ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบไส้มันที่เนียนๆนะคะ ก็บดไม่ต้องให้ละเอียดก็ได้ค่ะ ให้เขาได้มีความ texture ของมันหวานนั่นเองเนาะ ก็จะได้เคี้ยวตัวเนื้อมันหวานด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีกากใยไฟเบอร์ที่ค่อนข้างสูงมากๆเลยค่ะ แล้วก็ดีต่อสุขภาพนะคะ นี่แนะนำนะคะ ให้บดตอนร้อนๆนะคะ จะทำให้เราเนี่ยบดได้ง่าย ถ้าเขาเย็นเนี่ยจะบดยากมากๆเลยค่ะ เขาจะเหนียวไปให้เราเพิ่มน้ำเล็กน้อยนะคะ อย่าเยอะเกินนะคะ เพราะว่าจะทำให้มันของเราเนี่ยเละนะคะ เพราะว่าหมิวเนี่ยต้องการแบบว่าความเป็นครีมมี่อันนี้นะคะ เราสามารถออกแบบได้เลยค่ะ ว่าเราเนี่ยอยากได้ไส้ของเราเนี่ยครีมมี่ประมาณไหน เพราะว่ามันเนี่ยเขาก็จะดูดน้ำเข้าไปอีกนั่นเองนะคะ นี่ระวังหกนะคะ ก็บดๆไปเลย ไส้ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราไปประกอบร่างกันเลยค่ะ ใช้ไฟกลางค่ะ แล้วนี่ก็เป็นเนื้อแป้งของเรานะคะ เห็นไหมคะว่าเขาเนี่ยจะเริ่มเหนียวตัวแบบนี้แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลย ฉีดเป็นสเปรย์ oil นะคะ ใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นน้ำมันได้ค่ะ แล้วก็เกลี่ยนะคะ ชอบหนาชอบบางเนี่ยได้หมดเลยนะ เดี๋ยวจะเพิ่มเป็น2ช้อนนะคะ จะได้ทำชิ้นใหญ่ๆนั่นเองนะ นี่ค่ะ นี่ แล้วก็ใส่ไส้มันของเราลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็ คอยดูแป้งนะคะว่าเริ่มสุกแล้วยังนะคะนะใช้2ช้อนนะคะเราใช้อุปกรณ์ในบ้านนี่แหละค่ะทุกคนเนาะด้านขอบนะคะพลิกเขาเข้ามาค่ะแล้วก็ดันนะคะให้เขาปิดตัวไส้นั่นเองเนาะนี่แบบนี้ค่ะนี่ก็จะแบบว่ามีความหนึบนะคะเนาะตัวแป้งเนี่ยน้องจะหนึบมากๆเลยนะคะโอ้โหเป็นบ้าบิ่นนะเลยนะคะแบบมีไส้นะคะหนาๆไปเลยนะทุกคนอะแล้วเราก็คว่ำนะคะเป็นบ้าบิ่นแบบมีไส้นะคะนี่ ก็พลิกอีกทีนึงนะคะ เลยนะคะ นี่ ทุกคนก็จะกลายเป็นนี่เลยค่ะน่ากินมากนะคะ นี่ ต้มลงไปเลยค่ะเพราะว่าเราเป็นสาย healthy นะ แป้งเลยค่ะนี่สุกเร็วมากๆใช้ไฟอ่อนๆนะคะนี่ ก็จะได้เป็นไส้กล้วยค่ะ นี่โอเค จานสวยๆเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าไส้กล้วยนะคะไส้กล้วย นี่เลยค่ะก็จะกลายเป็นบ้าบิ่นหวานๆก็ผสมลงไปเลยนะทุกคนจะใส่เป็นมะพร้าวก็ได้นะคะ แล้วเราก็ตักลงไปเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวหนูจะทำแบบไม่ต้องฉีดสเปรย์เนาะนี่ค่ะเราก็จะได้แบบว่าชิ้นบิ๊กเบิ้มเลยใครไม่อยากทอดก็สามารถเอามาใส่ถ้วยแล้วก็อบได้ค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วเป็นแบบมีไส้แล้วก็ไม่มีไส้นะคะแต่ว่าเราเนี่ยจะต้องระวังนะคะเพราะว่าเขาจะไหม้ได้ง่ายนี่ค่ะทุกคนก็จะมีมันหวานผสมอยู่ในเนื้อเลยนะคะ บ้าบิ่นมีไส้ค่ะทุกคนเนื้อแป้งนะคะก็จะแบบหูเหนียวนุ่มหนึบแบบนี้เลยค่ะไม่มีแป้งสาลีเลยนะคะแล้วก็เป็นแบบเจด้วยไม่มีน้ำมันเนยนมนะคะนี่เราก็จะได้กินแบบมีไส้นะคะก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นไส้กล้วยค่ะทุกคนนี่ก็จะมีกล้วยเป็นชิ้นๆอยู่ข้างในเลยนะคะโอ้โหแป้งนี่นุ่มแบบ นุ่มมากมาก็จะเป็นแบบมีไส้มันหวานนะคะมีแบบโอ้โหไส้ทะลักเลยนะทุกคนใครที่ชอบแบบว่าความหนึบๆนะนี่เลยค่ะหนึบจริงๆนะคะดูสิแล้วก็ไส้แน่นๆนะคะทำง่ายมาก J Vegan Clean รับรองเลยค่ะว่าถ้าได้ลองทำเองเนี่ยจะติดใจแน่นอนง่ายขนาดนี้อย่าลืมลองไปทำทานกันนะคะ ถ้าทุกคนชอบสูตรขนมง่ายๆแบบนี้หมิวก็ฝากกดไลค์กดหัวใจเป็นกำลังใจแล้วก็กดแชร์เก็บไว้ดูย้อนหลังกันได้นะคะแล้วหมิวจะเอาสูตรทำขนมง่ายๆแบบนี้มามอบให้กับทุกคนทางช่องขนมของหมิวอีเพราะหมิวอยากให้ทุกคนเนี่ยทำขนมเพื่อสุขภาพแบบง่ายๆเป็นกันที่บ้านค่ะ สำหรับวันนี้หมิวขอตัวไปชิมก่อนนะคะแล้วมาพบกันคลิปหน้านั่นเองสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย